ถ้าพูดถึงการเมืองในสงขลาเขต 8 นะครับ หลายคนอาจจะนึกถึงแค่เรื่องพรรคการเมืองแต่จริงๆแล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะว่ามันคือสมรภูมิของขั้วอำนาจถึง 4 ขั้วที่กำลังต่อสู้กันเพื่อกำหนดอนาคตของพื้นที่แห่งนี้ ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกถึงพลวัตที่ซับซ้อนนี้กันครับ ใช่แล้วครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เขตเลือกตั้งธรรมดาธรรมดาเลย แต่มันเป็นเหมือนจุดตัดของผลประโยชน์ที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับ ของกลุ่มอำนาจ 4 กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีเป้าหมายมีวิธีการที่ต่างกันออกไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ามีใครกันบ้าง เอาละครับ นี่ก็คือภาพรวมที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มกันที่อำนาจดั้งเดิมที่อยู่มานาน แล้วก็ไปดูผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาท้าชิง จากนั้นก็เป็นเรื่องของทุนขนาดใหญ่จากส่วนกลาง และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ พลังของภาคประชาชนที่ลุกขึ้นมาปกป้องบ้านเกิดของตัวเองครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ของความขัดแย้งกันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าพื้นที่อำเภอจะนะกับเทพาเนี่ยถูกมองว่าเป็นเหมือนเขตยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆ ที่ซึ่งผลประโยชน์ที่หลากหลายมันเข้ามาปะทะกันแบบตรงๆเลย และขั้วอำนาจแรกที่เราจะพูดถึงก็คือกลุ่มอำนาจดั้งเดิม หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าบ้านใหญ่นั่นแหละครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือเครือข่ายของตระกูลบุญญามณี ที่ต้องบอกว่ามีบทบาททางการเมืองในพื้นที่นี้มาอย่างยาวนานจริง ๆ ลองดูเส้นทางการเมืองของคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับ เป็นสสมาถึง 8 สมัย เป็นนายกอบจสงขลา 2 สมัย แถมยังเคยเป็นถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย จะเห็นเลยว่าประสบการณ์ทางการเมืองของเขาเนี่ยมันครอบคลุมทั้งระดับท้องถิ่น ไปจนถึงระดับชาติเลย ซึ่งนี่แหละครับคือรากฐานที่ทำให้เครือข่ายนี้มีบทบาทที่อย่างรากลึกในพื้นที่ แต่ว่าอำนาจที่ดูเหมือนจะมั่นคงนี้เนี่ยก็กำลังเจอกับความท้าทายเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะความท้าทายทางกฎหมายหลายอย่างเลย อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยคือคดีความต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคนในเครือข่าย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นปัจจัยที่อาจจะส่งผลกระทบกับสถานะทางการเมืองของพวกเขาได้เหมือนกัน เอาละครับ ทีนี้เราลองมาดูผู้เล่นหน้าใหม่กันบ้าง คนที่เข้ามาท้าทายอำนาจเดิมในพื้นที่ นั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยครับ ซึ่งต้องบอกว่าพวกเขาเข้ามาพร้อมกับกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆเลย คือภูมิใจไทยเนี่ยเขาใช้แนวทางที่แตกต่างออกไปเลยนะ แทนที่จะไปพึ่งระบบอุปถัมภ์แบบเก่าๆ เขากลับเลือกที่จะสร้างฐานเสียงจากความนิยมในระดับชุมชนแทน โดยเฉพาะการเลือกส่งผู้สมัครที่คนในพื้นที่ให้การยอมรับ อย่างชาวมุสลิมซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ในแถบนั้น ซึ่งคำพูดของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็สะท้อนความเชื่อมั่นตรงนี้ได้ดีเลยครับ เขามั่นใจในตัวผู้สมัครของเขามาก ก็คือคุณคอสลีดุสเมาะหรือที่คนในพื้นที่เรียกกันว่าบังลี ซึ่งเป็นคนที่คนรู้จักกันดีอยู่แล้วในฐานะผู้ประกอบการท้องถิ่นที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งเลยครับ มาถึงขั้วอำนาจที่ 3 กันบ้างครับ อันนี้เป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆเลย เพราะมาจากข้างนอก และอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของพื้นที่นี้ไปแบบสิ้นเชิงเลยก็ได้ นั่นก็คือโครงการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมขนาดมหึมา ที่มีทั้งรัฐบาลหนุนหลัง แล้วก็ขับเคลื่อนโดยทุนจากส่วนกลางครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ3แสนล้านบาท แค่นี้ก็คงพอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่า โครงการเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตจะนะเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน นี่มันไม่ใช่แค่โครงการพัฒนาทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพื้นที่นี้ แน่นอนว่าโครงการนี้ก็ถูกนำเสนอในภาพลักษณ์ที่ดูดีมากๆนะครับ ดูทันสมัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการเน้นย้ำเลยว่าจะไม่มีอุตสาหกรรมหนักอย่างพวกเปโตรเคมีหรือโรงถลุงเหล็กเด็ดขาด แต่จะมุ่งไปที่พลังงานสะอาดกับอุตสาหกรรมเบาแทน แต่ประเด็นหลักของความขัดแย้งจริง ๆ มันกลับไปที่องค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือการสร้างท่าเรือน้ำลึก ซึ่งเรื่องนี้แหละที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เขากังวลกันมาก เพราะกลัวว่าจะไปกระทบกับระบบนิเวศทางทะเล ซึ่งมันก็คือแหล่งอาหารแล้วก็แหล่งรายได้หลักของพวกเขาเลย และจากความกังวลนี้เองครับก็นำเรามาสู่ขั้วอำนาจสุดท้าย ซึ่งเป็นพลังที่เกิดขึ้นจากคนในพื้นที่กันเองเลย นั่นก็คือขบวนการภาคประชาสังคมที่ต้องบอกว่าเขารวมตัวกันได้แข็งแกร่งมากๆ กลุ่มนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อนักรบผ้าถุงนะครับ ซึ่งชื่อนี้มันสะท้อนภาพได้ชัดเจนมากๆ ถึงบทบาทนำของผู้หญิงในชุมชน ที่ลุกขึ้นมาสู้เพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็วิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขาเอาไว้ ภาพนี้มันทำให้เราเห็นการปะทะกันของวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจ 2 แบบที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ แบบแรกคือการพัฒนาอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ที่มองไปที่มูลค่าการลงทุนมหาศาล ในขณะที่อีกแบบหนึ่งคือเศรษฐกิจฐานราก ที่เน้นคุณค่าของทรัพยากรในท้องถิ่นแท้ๆ อย่างส้มจุกจะนะเนี่ยเป็นสินค้า GI ที่ราคาดีมากนะครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือการเคลื่อนไหวของกลุ่มจะนะรักถิ่นเนี่ยไม่ได้มีแค่การออกมาประท้วงนะครับ แต่พวกเขามียุทธวิธีที่หลากหลายและซับซ้อนมาก ตั้งแต่การลงพื้นที่เก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ เพื่อเอามาใช้ยืนยัน การพยายามผลักดันประเด็นนี้ให้เป็นที่รับรู้ในระดับนานาชาติ ไปจนถึงการต่อสู้ในทางกฎหมาย เพื่อชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องของกระบวนการต่างๆ อย่างข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยแหละครับ คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ชุมชนเขาลงแรงรวบรวมกันขึ้นมาเองเลยนะ เพื่อจะใช้เป็นข้อมูลในการต่อรองทางกฎหมาย โดยเฉพาะในกระบวนการทำ EIA หรือรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นระบบ แล้วก็ใช้ข้อมูลเป็นหลักจริง ๆ เอาละครับมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย ก็จะเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าอำนาจทั้ง 4 ขั้วนี้มันกำลังคานกันอยู่ กลายเป็นว่าไม่มีฝ่ายไหนเลยที่สามารถผลักดันเป้าหมายของตัวเองไปได้จนสุดทาง สถานการณ์ตอนนี้มันเลยเหมือนกับการเล่นชักเย่อเลยครับ โดยมีอนาคตของชนะเป็นเดิมพัน ฝ่ายรัฐกับฝ่ายทุนก็พยายามดึงเชือกไปข้างหน้าเต็มที่ เพื่อจะผลักดันโครงการให้ได้ ในขณะที่ภาคประชาสังคมก็ดึงรั้งเอาไว้อย่างสุดกำลังเหมือนกัน มาเลยเกิดเป็นภาวะตึงเครียดที่ยังไม่มีใครยอมใคร แล้วที่ซับซ้อนไปกว่านั้นก็คือ ในขณะที่ความขัดแย้งเรื่องใหญ่ ๆ มันยังดำเนินไปอยู่นะครับ การบริหารจัดการเรื่องอื่น ๆ ในระดับท้องถิ่นมันก็ยังต้องเดินหน้าต่อไป อย่างเช่น การที่อบจสงขลา ก็ยังคงอนุมัติงบประมาณเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ภาพรวมของที่นี่มันเลยยิ่งมีความซับซ้อนซ้อนทับกันเข้าไปอีก สุดท้ายเรื่องราวของสงขลาเขต 8 ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ท่ามกลางผลประโยชน์ที่มันแตกต่างและขัดแย้งกันขนาดนี้ ใครกันแน่ที่ควรจะเป็นคนกำหนดว่า การพัฒนาที่แท้จริงสำหรับชุมชนควรจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน และเราจะหาจุดสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจ กับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ได้อย่างไร